สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจบอยรถบ้านนะคะ ทางช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้นะคะเจอกับเซลแนนซี่ค่ะ หน้าเดิมๆแบบนี้มาเจอแนนบอกเลยว่าวันนี้จะต้องเจอคาราวานรถสวยเข้าใหม่นะคะ จัดตัวเด็ดรุ่นยอดนิยม รุ่นตามหามาให้ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็แฟนคลับได้ติดตามกันก่อนเลยนะคะ ใครที่ตามหารถที่เรากำลังจะรีวิวอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าของดีทีเด็ดมีน้อย ไปค่ะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้า โตโยต้า เซียนต้านะคะ รถอเนกประสงค์ครอบครัวนะคะ ขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วบอกเลยคันนี้ เป็นเซียนต้านะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบแปด ค่ะลูกค้า สีขาวนะคะ ภายในด้านในเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ที่นั่ง ประตูของเขาเป็นประตูสไลด์ เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกความสบายให้กับครอบครัวนะคะสำหรับคนที่ว่ามีครอบครัวเป็นเอ่อขนาดแบบมีลูกสองคนสามคน คุณพ่อคุณแม่เดินทางนะคะ เจ้าเซียนต้าตอบโจทย์คุณลูกค้าได้แน่เลย แน่นอนนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินแพนให้ดูภายในความกว้างนะคะอ่ะเป็นออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟอันนี้ลูกค้าออเดิร์ฟบอกเลยนะคะเซียนต้ามันมีสองคันสองสีนะคะ ใครชอบสีไหนถูกใจสีไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะ หาแนนซี่ได้เลยนะคะ ตกแต่งวงพรม วี ไอ พี มาเลยนะคะ ลูกค้าพรมของเขานะ เป็นพรม วี ไอ พี นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์ปรับอัตโนมัติ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่นหกพัน โล เป็นรถบ้านมือเดียว สภาพไม่ต้องพูดถึงลูกค้า กิฟแน่นอนนะคะ รถคันนี้ กิฟแน่นอนเลยนะอ่ะประตูสไลด์ด้วย นี่นะคะ สีขาวนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะคะ ดูด้านหลังหน่อยอ่ะด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่แนนบอกค่ะ จะมีทั้งหมดเจ็ดที่นั่ง ตัวนี้นะคะ ลูกค้าพับขึ้นได้นะคะ เกิดใครที่แบบว่าอยากจะใช้พื้นที่ด้านหลังนะคะ สามารถยกอันนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะยกอันนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ อันนี้มันติดพรมที่เขาปูไว้นะคะ ลูกค้า ยกขึ้นมานะคะ เกี่ยวด้านบนนะคะ ก็จะใช้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ได้ วางข้าววางของวางกระเป๋าอะไรนะคะ ได้แบบสะดวกสบายเลยนะ แล้วก็แอร์ด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็เย็นฉ่ำเลย มีหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยนะคะ มีหน้าจอมอนิเตอร์ด้วย เอาเป็นคลิปสั้นๆนะลูกค้า บอกเลยว่าเจอหนูในคลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความอ่ะ ตัวนี้มีมอนิเตอร์ด้วย บอกได้เลยพร้อมใช้มาก รุ่นนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะคะ ที่ลูกค้าตามหาค่อนข้างสูงแล้วก็มาเมื่อไหร่นะคะ ลูกค้ารีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันอย่างเร็วเลยสำหรับเซียนต้าตัวนี้นะคะ ราคาพร้อมขายหน้าร้าน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า รีบเลยนะ มีสองคันสองสีใครไม่ถูกใจสีขาว อยากได้สีบอลนะคะแนนมีสีบอลเข้าใหม่ เข้ามาดูได้ทักเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวแนนส่งรูปเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้า ให้ดูได้ชมได้เลย เอออะ อย่างที่บอก รถอเนกประสงค์จิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ประตูสไลด์อำนวยความสะดวกสะดวกเอาสะดวกสบายให้กับ บอกได้เลยว่าโลกยุคนี้เลยนะคะอ่ะ ไปคันที่สองค่ะ เพราะว่ารอนั้นอยู่อีกเป็นขบวนเลย คันที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นนิสสันโนตค่ะลูกค้านิสสันโนตนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ก็เป็นรุ่นยอดขายของเราเหมือนกันนะคะ มาเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นเหมือนกันนะคะสำหรับนิสสันโนตตัวนี้ตกแต่งด้านข้างมาด้วยสเกิร์ตแต่งแรบแดงมาแล้วนะคะ เฮ้ยมีกล้องด้วยลูกค้า นี่นี่มีกล้อง มีกล้องด้วย เออ มีกล้องด้วย เป็นรุ่นท็อปแหละ ถ้ามีกล้องขนาดนี้นะ รุ่นท็อปแหละนะ หนูก็รีวิวแบบว่าคร่าวๆให้ลูกค้าได้ดู แต่บอกได้เลยว่าถ้าเจอหนูก็คือหนูรีวิวเนี่ย ไม่ต้องยาวเอาได้ใจความตัวท็อปอ่ะลูกค้านะคะ ตัวท็อปเลยนะคันนี้พวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้หน้าจอ touch screen นะคะ แล้วก็รถบ้านเดิมสวยเบาะหนัง มีกล้อง มีกล้องรอบคันเลยคันนี้นะ กล้องรอบคันสีขาวนะคะ แม็กใหม่แม็กศูนย์เลย แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางดันลอปเลยนะคะ พร้อมใช้อีกสองปีได้ยางตัวนี้นะคะ เพราะว่ารถพวกนี้จะใช้ไม่ค่อยแบบสมบุกสมบันมาก อ่า ใช้ไม่ค่อยสมบุกสมบันมากนะ ด้านหลัง ด้านหลังก็กว้างกว้างนะเห็นว่ากว้างแหละ กว้างรุ่นหนึ่งเลย เนี่ยค่ะ มันก็เอ่อสำหรับรถแบรนด์นิสสันนะคะ ลูกค้ารถแบรนด์นิสสันเนี่ย จะประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ของเขาเล็กแต่ว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็แข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็จะกว้างตรงนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าที่แบบว่าอยากได้ความสะดวกสบายนั่งสบายนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะก็นิสสันโนตตัวนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยแน่นอน ตัวนี้รุ่นท็อปสุดราคานะคะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าสนใจโทรกิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ใจร้อนแบบว่าเฮ้ยรอไม่ไหวแล้วอ่ะดูรีวิวแล้วอยากจะเป็นเจ้าของนิสสันโนตคันนี้และโทรมาได้เลยนะคะบอยรถบ้านเดี๋ยวแนนทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็ไว้ให้ลูกค้าได้เลยอ่ะ คันต่อไปรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ ไม่ นานๆมาทีอะอะเพราะว่ามันค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาเนี่ยน่าจับต้องมากสำหรับ Civic F เอฟ บี คันนี้ เออ Civic เอฟ บี ลูกค้าเดินเข้ามาพี่แนนมี Civic เอฟ บี ไหมหน้าตาเป็นไง Civic เอฟ บี Civic เอฟ บี หน้าตาเป็นงี้ค่ะ Civic เอฟ บี หน้าตาเป็นงี้นะคะ ตัวนี้สีน้ำตาล รถสวย รถสวยแล้วก็ราคาบอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะ แต่งแม็กมาแล้วนะคะ เป็นรถบ้าน เป็นรถบ้านนะคะ อย่างที่บอกว่าคือสภาพพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวให้แอดมินแพนให้ดูข้างในนะคะ มาตัวนี้ แต่งล้อแม็กมานะคะ แต่งล้อแม็กยางแม็กซิส ภายในเป็นเบาะหนัง อ่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะ ความเร็วความแรงนะคะ แบบว่าอยากจะได้รถเก๋งแต่ว่าอยากจะได้เกียร์ manual เพราะว่าไม่ชอบออโต้มันไม่ทันใจนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าเลย Civic เอฟ บี นะคะ เกียร์ manual ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีน้ำตาล รถบ้าน ไม่ต้องพูดเยอะลูกค้านะคะ เดี๋ยวหนู รีวิวไปเนี่ย ลูกค้าก็โทรกันมาสายทำไมคันนี้นันบอกเลยนะ เพราะว่าที่นี่บอกเลยว่าการันตีอยู่แล้วว่ารถสวย แล้วเป็น Civic ตัวนี้นะคะ เกียร์กระปุกนะคะ ในขับที่เขาหาไปแต่งกันเนี่ย ค่อนข้างตอบโจทย์ลูกค้าได้เลย ใครที่เล็งไว้มองหาอยู่นะคะ กิ้งก้างมาได้เลย Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง สีน้ำตาลคันนี้นะจ๊ะ อ่ะ อีกหนึ่งคัน อยากจะได้รถเล็กขึ้นมาหน่อย อยากจะได้เล็กกว่า Civic อ่ะ City ตัวนี้นะคะจะเป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ manual เหมือนกันนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด สีดำ สีดำนะคะ ก็แต่งแม็กแต่งสเกิร์ตมานะคะ แล้วก็ค่อนข้างพร้อมใช้สำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งที่ว่าผ่อนสบายๆ ไม่เยอะมาก ไม่หนักมาก เอาราคาที่เราผ่อนไหว ตัวนี้เริ่มต้นผ่อนแค่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะคะ เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พัน ถึง ห้าพัน ก็เป็นเจ้าของ Honda City คันนี้ได้แบบสบายๆแล้วค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ภายในก็เยี่ยมเชียมค่ะ สะอาดค่ะนะคะ รถไม่ช้ำค่ะ รถไม่ช้ำเลย แล้วก็ค่อนข้างพร้อมใช้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแนนขัดสีฉวีวันเคลือบสีให้อีกนิดหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยก็พร้อมใช้เลยนะคะ เพราะภายในของเขาเนี่ยหุ้มเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แม็กใส่สเกิร์ตมายางใหม่นะคะ พร้อมใช้เลยเดี๋ยวเคลือบสีให้อีกนิดเดียวนะคะ สวยเลย ใครที่มองหารถอย่างที่บอกเลย รถเล็กผ่อนสบายกระเป๋า เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่ถึงห้าพัน เป็นเจ้าของซิตี้สีดำคันนี้ได้เลย นะ หนูก็ไม่ต้องรีวิวเยอะ เดี๋ยวหนูโพสต์ขายเนี่ย เดี๋ยวหนูโพสต์ขายก็ไปแล้วเดี๋ยวหนูโพสต์ขายก็ไปแล้วค่ะ เจ้าซิตี้คันนี้นะคะ อ่ะ คันต่อไปเลย อันนี้ก็สต็อกขาดไปพักหนึ่งนะคะสำหรับ โตโยต้า ยาริสตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ปี สองพันสิบห้า สีขาว สีขาวนั้นมีคันเดียวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ามีสีอื่นไหมแนน มีค่ะ มีขาว มีดำ มีแดง มีเทา นะคะ เข้ามาเลือกได้เลย ตัวนี้ก็จะแบบว่ามีแม็กมาแล้วนะคะ ใส่แม็กเลมาแล้วตัวนี้ขอบ สิบห้า นะคะ พร้อมยางเนอะ แล้วก็ภายในก็รถสวยค่ะนะคะ เรียบเชี่ยมเลย อ่ะ ภายในสวยนะคะ ลูกค้ายาริสตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งลูกค้า หลังคามันจะเป็นสีดำสำหรับใครที่มีลูกเล็กมีเด็กนะคะ มันจะไม่ค่อยสกปรกเออหนูชอบมากเลย รถหนูนะมันเป็นสีครีม ตรงเนี้ยมันจะเวลาจับจบอะไรเงี้ยมันจะดูสกปรกค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีดำยาริสตัวเนี้ยมันมีข้อดีตรงเนี้ยหนูชอบนะ หลังคาสีดำ รถสวยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนสบายกระเป๋าเหมือนกันสำหรับเจ้ายาริสตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ หกพัน นะคะ ใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็บอกได้เลยว่าช้าไม่ได้ ช้าไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าช้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก็โอนมาจองแล้วค่ะ เผลอๆลูกค้าที่ดูรีวิวอยู่เนี่ยเราตัดต่อวันเดียวลูกค้าโอนมาจำมาก่อนด้วยนะ เพราะว่าเราไลฟ์สดอยู่ด้วย นะคะ ตัวนี้รถสวย มีสามสีเลย มีสามสีเลยนะคะ คันนี้มีขาว มีดำ มีแดงนะคะ อยากจะดูสีไหนถูกโฉลกสีไหนนะคะ ทักมาได้เลย เดี๋ยวแนนส่งรูป ส่งรีวิว ส่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้ อ่ะ คันต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้ก็รุ่นขายดียอดนิยมของเราเหมือนกันนะคะ มีให้เลือกทุกสี มีให้เลือกทุกสีนะคะสำหรับ Vios คันนี้ เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของ Vios คันนี้ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวให้แอดมินดูด้านในนิดนึง เผื่อใครดูคันนี้นะคะ มีประจำเลยลูกค้าดู YouTube ดูไลฟ์สด พี่จะดูรถทะเบียนนี้อะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเผื่อให้ดูภายในด้วย ตัวนี้นะคะเป็น Vios เกียร์ออโต้เนาะ อย่างที่บอกค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ สี่พัน ห้าพัน นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว Vios คันนี้นะคะ สบายๆเลย มีให้เลือกทุกสี อย่างที่บอกมีให้เลือกทุกสีสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะคะ อ่ะ ไม่ต้องรีวิวเยอะลูกค้า เนี่ยเอาแบบว่าสั้นๆได้ใจความรู้บ้างว่ามันเป็นรุ่นไหนตัวไหนผ่อนเท่าไหร่ อันนี้แหละที่ลูกค้าต้องการ อ่ะ ผ่านเจ้า ผ่านมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกผ่านไปหกคันแล้วนะคะสำหรับรถสต็อกเข้าใหม่แดนมีรถเข้าใหม่เกือบห้าสิบคัน วันนี้เอาแบบทีเด็ดเลย ลูกค้าทีเด็ดเลย ชอบคันไหน ชอบคันไหนแคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ เอารีโวคันนี้หน่อยรีโวรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรีโวสี่ประตูนะคะหนูมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอ่ะสิบกว่าคัน เข้ามาเลือกได้เลยที่สาขาตามที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ มีแม็กให้เลือก มีแม็กให้เลือกเลย ตัวนี้จะเป็นแม็กเวลนะคะ เป็นแม็กเวล ดี วัน นะคะ แต่งมาแล้วจัดทรงมาแล้ว รุ่นคันนี้นะคะ ก็พร้อมใช้เหมือนกัน มีให้เลือกเป็นสิบคัน ไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่าลงแม็กให้ทุกคันค่ะลูกค้า มาเลือกแม็กที่ชอบเลยว่าอยากจะได้แม็กสีไหน อยากจะได้แม็กเวล อยากจะได้แม็กตัวไหนนะคะ บอกเลยว่าถ้าซื้อรีโวรุ่นนี้ แถมแม็กให้ด้วย เออ ไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่ามีอย่างที่บอกมีสิบกว่าคัน ใส่แม็กให้ทุกคันค่ะลูกค้า รีโวตัวเตี้ยตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าแค่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ แปดพัน กว่าบาทนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะ บอกเลยว่าเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี ไม่มีตำหนิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาขายลูกค้าสิบกว่าคันเนี่ยแล้วจะเป็นรถไม่ดีมา เอามาซ่อมขายไม่มี ถ้าคุณเข้ามาที่เต็นท์บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ คุณต้องได้รถดีของดีไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวนะคะ เห็นหน้าหนูเนี่ยการันตีเลยว่าของดีแน่นอน อ่ะ คันนี้รีโวนะคะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ใส่แม็กแล้ว ตอนนั้นรีวิวอัปเดตสต็อกไปยังไม่มีแม็ก อันนี้ไปใส่แม็กมาให้ดูแล้ว ว่าชอบไหมแม็กลายนี้ หรือว่าอยากจะได้แม็กลายไหน จัดให้แนนจัดให้เลยเหมือนกันนะคะ รีโวอ่ะ คันต่อไป สำหรับลูกค้าที่อยากจะเป็นเจ้าของรถครอบครัว รถสี่ประตู กระบะสี่ประตู แต่ว่างบน้อยนะคะ แบบว่าพี่มีเงินอยู่สามแสนกว่าบาท น้องแนน พี่อยากผ่อนหกพันกว่าบาท พี่อยากจะเป็นเจ้าของรถกระบะสี่ประตูสักคันหนึ่งได้ไหม ได้หนูจัดให้ อ่ะ ตัวนี้นะคะ Mazda Pro บี ที นะคะ บี ที บี ที เลยตัวนี้ ใช่ลูกค้า Mazda Pro บี ที นะคะ ตัวยกสูง ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้นะคะ รถสวยบ้าน และที่เซอร์ไพรส์มากลูกค้า ไมล์วิ่งแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน โล เนี่ย รถบ้าน รถบ้านนะคะ แล้วก็วิ่งแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน โล สภาพกิฟ ภายนงภายในช่วงล่างกิฟ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาท ก็เป็นเจ้าของ Mazda Pro บี ที ห้าสิบ คันนี้ได้แล้วนะคะ อ่ะ Mazda Pro บี ที ห้าสิบ นั้นว่ามันกว้างนะ มันได้ มันได้เป็นตัวยกสูง แล้วก็ได้เป็นสี่ประตูนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้สบายๆ ก็ประมาณสามคนนะคะ ถ้าเป็นแนนเนี่ยก็ประมาณสี่คน อ่ะ ประมาณสี่คนสบายเลย แล้วก็แบบว่าอยากบรรทุกของด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สบายๆเหมือนกัน Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ตัวนี้ราคา สามแส หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาท มีคันเดียวนะคะมีคันเดียวไม่ได้มีให้เลือกเยอะเหมือนที่ผ่านมาคันนี้มีคันเดียวนะอ่ะใครสนใจมาได้เลยนะคะดูรถจริงดูรถจริงทดลองขับดูเล่มว่ามันมีไหมนะคะเพื่อความมั่นใจของลูกค้าอย่างลูกค้าไปซื้อรถที่อื่นเขาจะไม่ให้ลูกค้าลองขับนะคะถ้าคุณยังไม่ซื้อเขาเขาไม่ให้คุณลองขับถ้าคุณไม่ซื้อเขาเขาจะไม่ให้คุณดูเล่มทะเบียนเขาเลยว่าเขามีจริงไหมตัดต่อคัสซีมาหรือเปล่าเล่มมันโอนได้จริงหรือเปล่าแต่ที่บอยรถบ้านอันนี้แหละคือสิ่งที่คุณจะได้รับไปทดลองขับก่อนได้นะคะทดลองขับก่อนได้ให้คุณพึงพอใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อดูเล่มจริงก่อนว่าเอ้ยมีเล่มไหมนะคะมีเล่มจริงไหมเล่มเนี่ยมันไม่ได้สูญหายชำรุดหรือว่าเล่มเนี่ยมันไม่ได้ผ่านการตัดต่อมาใช่ไหมนะคะนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะได้จากบอยรถบ้านคือความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็บริการหลังการขายค่ะอ่ะไปกันอีกหนึ่งคันคันนี้ทีมงานซื้อรถบอกว่ารีวิวมากอยากให้รีวิวมากนะคะคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกได้เลยว่าสวยเดิมเขาบอกว่าสวยที่สุดในรุ่นสวยที่สุดเท่าที่เคยมีนะคะตัวนี้ Toyota Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ วี เกียร์ manual โฟร์ wheel เออหาโคตรยากเลยลูกค้าหนูวันนั้นมีลูกค้ามาถามหาอยู่หนูเดี๋ยวต้องโทรบอก ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual นะคะเกียร์ manual four ลูกค้าที่ขึ้นเขาขึ้นเอ่อรอขึ้นเขาพะเนินทุ่งเขาจะขึ้นเขาไปเที่ยวขับอะไรพวกนี้นะคะที่มีกลุ่มอยู่นะคะแบบว่า adventure นะคะตัวนี้คือรุ่นที่เขาตามหาเลยนะคะเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะคะตัวนี้เป็น manual four ล้อแม็ก ยางใหม่ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมล้านเปอร์เซ็นต์เออเอาล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยเพราะว่าทีมงานซื้อรถบอกว่ารับประกันเลยแนนว่าคันนี้สวยมากสวยเดิมสวยที่สุดในรุ่นสวยที่สุดที่เราเคยมีมาและในรุ่นของมันในปีของมันคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะใครที่กำลังตามหาอยู่กำลังจะออกทริปนะคะอยากจะได้ Fortuner เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเป็นเกียร์ manual แล้วก็ four wheel เนี่ยเอาไว้แบบขึ้นขงขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันจะได้สะดวกสบายนะคะ Fortuner คันนี้ ตอบโจทย์แน่นอน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะหนูก็ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวหนูก็โพสต์หนูก็ขายได้แล้วเหมือนกันล้างไฟหน้าให้ไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวล้างปุ๊บนะคะสว่างเลยขาวเลยเพราะว่านี่เพิ่งมาถึงยังติดสติกเกอร์สีแดงอยู่เลยยังไม่มีใครได้พบเจอแล้วก็รับชมเขาเลยนะคะมีลูกค้าตรงนี้แล้วก็มีลูกค้านะคะที่จะได้รับชมอยู่นะคะบอกเลยว่าหายากมากรุ่นนี้ทีเด็ดแล้วก็ไม่เคยมีมาเลยนะคะปีหนึ่งนะคะหนูจะได้มาสักคันหนึ่งสภาพแบบว่าสวยเดิมไม่มีชนไม่มีตำหนินะคะ คันนี้มีคันเดียวเขาบอกว่าสวยที่สุดในรุ่นของมันแล้วนะคะลูกค้า ผ่านไปแล้วสิบคันของเราค่ะ หนูบอกแล้วว่าวันนี้หนูงัดแต่ของดี ของดีของเด็ดของบอยรถบ้านมาทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่รับชมทางช่อง YouTube อยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะกำลังมองหารถมือสองสภาพดีนะคะ มือสองสภาพดี เต็นท์น่าเชื่อถือนะคะ ก็ต้องฝากบอยรถบ้านเพชรบุรีไปด้วย มีทั้งหมด สี่ สาขานะคะ บอยรถบ้านสำนักงานใหญ่เพชรบุรี บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ บอยรถบ้านสาขาชะอำแล้วก็บอยรถบ้านสาขาหัวหิน แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้นะคะ พูดมากๆตรงนี้ก็เป็นเซลล์แนนซี่นะคะ เจอได้เลยทุกสาขาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาด้านการออกรถ ด้านการขอสินเชื่อ ด้านเอกสาร ก็สามารถขอคำปรึกษาได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมินได้ทิ้งเบอร์ แล้วก็ทิ้งไลน์ไว้ให้ใน YouTube อันนี้นะคะ แล้วถ้าอยากจะดูรุ่นไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถทักส่วนตัวแนนมาได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอฝากบอยรถบ้านเพชรบุรี ไว้กับแฟนเพจช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้แบบนี้นะคะ อบอุ่นแบบนี้ตลอดไปค่ะ ฝากเซลล์แนนซี่ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ